ฮะโอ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 ว่าเจ้าสาริกาเธอทำให้ชายต้องรำต้องร้องต้องนอนจมกองน้ำตา ว่าจาน้ำคำเธอทำให้ลุ่มหลง แค่เพียงได้ฟังก็ล้มลงที่ตรงบาทายอมแล้วทุนหัวของบ่าวจะยกให้เธอเป็นนายหญิง ถึงแม้จะโดนเธอหลอกจนตายยังดีกว่าโดนทิ้ง พร้อมจะเพให้เจ้าทุกสิ่ง รักเขาจริงก็เลยต้องโอน
ตอนที่เธอทำร้ายเห็นกรงจักเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำ
แค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อม ฉันก็พร้อมจะเชื่อใจ
แม้เธอต้องการการสิ่งใด ฉันจะหามาให้เธอ
แม้เธอไม่รักไม่เป็นไร ขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันยอมเพียงแต่เธอไม่สาริกาลิ้นทอง